กลับมาครับรายการ Dude Sweet ในช่วงจับไข่นะครับในวัน
ครับ มา
ค่ะ
นี้จะมีคำถามจากทาง Facebook ทางบ้านนะครับให้น้องตูนได้จับมาเลย
โอเค
เออ
แป๊บฟึบอันแรกมาแล้ว
ครับผมแล้วเอ๊ะปกติการ์ตูนทำอะไรฮะถ่ายแบบหรือ
ถามว่า
โอ้ยไม่ทำอะไรพี่ไม่มีอนาคต
ยังไงฮะ
ทำไรอ่ะทำไร
<laughs> เออ
ก็ถ่ายแบบออกรายการนู่นนนี่ถ่าย MV เล็กๆน้อย
เป็นพริตตี้ไหม
อ๋อ
ๆไม่ได้เป็นตัวเล็กไงสูงไม่ถึง
ไม่ได้เป็นพริตตี้ด้วย
อ๋อบ้า
เฮ้ยบ้าพริตตี้ตัวเล็กได้
จริงเหรอ
เออ
นี่น่ารักอย่างนี้ผ่านแล้ว
อ๋อแต่ไม่ชอบพริตตี้
ไม่ใช่ไม่ชอบค่ะเพื่อนก็เป็นพริตตี้เยอะแต่ว่าไม่เคยทำไงเราไม่รู้ว่าแบบบางทีโพสต์ยิ้มอะไรเงี้ยอาจจะไม่เป๊ะเท่าเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เออเออเออ
ในชีวิตประจำวันช่วงเวลาไหนที่คุณรู้สึกเซ็กซี่ที่สุดครับ
กลางคืนค่ะแม่งโคตรสวยเลย
จริงเหรอ
รู้สึกว่าตัวเองสวยมาก
มืดๆเงี้ยเหรออ๋อ
เออพี่บางทีมันเป็นสิวหัวช้างผู้ชายไม่เห็นนะเอาเด
มองไม่เห็น
อ๋อเหรอ
เออคอนซีลเลอร์ปิดเข้าไปเถอะ
อ๋อมืด
อ๋อ
กลางวันนี่แบบโอ๊ยยังไม่อยากตื่นบางทีแบบ
มืดมืด
กลางคืนสวยสุด
จริงป่ะ
เออ
เซ็กซี่ที่สุด
อ๋อเหรอพี่ไม่เคยเห็นพี่ขอเห็นตอนกลางคืนได้เปล่า
ได้เลยค่ะ
อ๋อ
เออ มันก็อยู่ที่สตูดิโอเนี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ใกล้
ว่า
เดี๋ยวก็มืด
มืดละ
ครับผม
แล้วพี่ เดี๋ยวก็มืดแล้ว
ว่าอยู่แบบนี้ตอนแรกก็แบบเป็นพี่น้องกัน
เออ เออเออเออ
อืม
หลังๆเป็นเพื่อนสาวครับผมดูจากลักษณะแล้วจับไข่ต่อดีกว่า
<laughs> โอเค
เออ
โหยหนูดีใจมากได้จับไข่ด้วยวันเนี้ย
เออ
นะครับผมปกติไม่ได้จับอะครับ
ไม่ค่อยได้จับเลยค่ะนานแล้วเนี่ย
ทำไมอะฮะ
อืม
ปากแห้งเลย
ปะแห้งมันเกี่ยวกับมือมันเกี่ยวกับ
อ๋อ ตัน
<laughs> เอาเหรอมือเห
มือ
ตัน
รอ
ใช่
ตันแล้วค่ะตันแล้ว
อ๋อตันแล้ว
มันเกี่ยวกับมือ
ครับผม ถ้าตื่นเช้าขึ้นมาแล้วพบว่าหน้าอก อันดุมๆของคุณ
อืม
มีอยู่
มีอยู่นิดนึง
อ๋อเออ
แฟบลงคุณจะทำอย่างไร
ไปเสริมแม่งเลยค่ะ
ถ้าตื่นมานมหาย
โอ๊ยไม่ได้นะหมอมาขอตั้งหน่อย
ก็คือไปทำเลย
เข้าโรงพยาบาลแอดมิดเลยทันที
คิดว่านมมีส่วนสำคัญในการดึงดูดผู้ชายไหม
สำคัญมากผู้ชายสมัยนี้มองอะไรล่ะหน้าสวยโอ๊ย
อืม
ไม่หรอกมองนมก่อนเฮ้ยแม่งขับซีว่ะเอ้ยแม่งใหญ่ว่
โอ
อ๋อเหร
ะ
้
อ
เออจริง
เฉพาะกับคนที่เราคุยหรือเปล่า
อ่า
เพื่อนก็เหมือนกันเพื่อนผู้ชายเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยกูชอบอีนี่แม่งนมใหญ่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือนมก็มีส่วนนะ
อืม มี
ก็มีบางคนชอบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออแต่ผมเฉยๆนะ
จริงเหรอ
เออผมว่าเฉยๆ
ผมเฉย
ผมสำคัญที่ขามากกว่าของผมเนี่ย
อืม
ขาต้องเล็กเรียว เออนมแบนได้ไม่ว่ากัน
ๆเหรอ ผมไม่รู้ว่าสำคัญยังไงแต่ผมรู้ว่าใช่เธอเลยอ่ะ
โอ้
วีพี่
เออ
โหเฮ้ย
พี่
เออ
หนูคิดนะหนูคิดนะพี่พูดอย่าง
เออ
อ่า
เงี้ย อ่ะเอาไข่เหลืองบ้าง
อ่าทางนู้น
เออนี่
ไข่เหลืองไข่เหลือง
เลยทางนู้นเลย โอ้โหสักพักขายเขียว
<laughs>
ถ้าคุณมีกิ๊กและมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง
อือหือ
เออ
คุณจะทำอย่างไรให้แฟนของคุณจับไม่ได้โหประเด็นสำคัญคือมันอยู่ตอนท้าย
โคตรยากเลยจำไม่ได้
มีแฟนแล้วแต่ดันไปมีกิ๊ก
เอาตรงๆป่ะ
ดัน featuring กัน
เอาตรงๆป่ะคือตูนไม่ได้ทำเป็นคนดีนะตั้งแต่มีแฟนมาไม่เคยมีกิ๊กไม่เคยนอกใจเลย
เออ
เออเออ
จริงแต่ถ้ามีสมมติว่ามีใช่ไหมทำไงไม่ให้รู้ก็บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทดิ
เออ เอางี้ดีกว่าเอางี้ก่อนก่อนที่จะไปต่อคำถามนั้นน่ะ
อือฮึ
เออ
ผู้ชายแบบไหนที่จะสามารถทำให้เราอ่ะ
เบี่ยงได้อะ
เบี่ยงจาก
แฟน
การที่ไม่เคยมีกิ๊กเลยอ่ะ
เซ็กห่วย เซ็กห่วย
หมายถึงแฟนเราเซ็กห่วย
ถ้าสมมุติว่าทำให้เบี่ยงเบี่ยงแบบ
เบี่ยงไปมีกิ๊ก
นั่นแหละเซ็กห่วยแล้วก็แบบทำตัวน่าเบื่อ
เซ็กห่วยเหรอ
คำว่าเซ็กห่วยนี่คือยังไง
แอบไปมีกิ๊กโดยที่ไม่บอกเลยใช่ไหม
ใช่ไม่บอกแน่นอน
เพราะว่ามันเหมือนอัดอั้นเออยังไงยังไง
เออเก็บกดอ่ะ
เออ
ยังไงคือห่วย
เอาไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงคือ
อ๋
อะไร
เออ
อ
คือเอาไม่เป็นคือไม่เป็นท่าหรือยังไง
คือแบบเล้าลมไม่เป็นแย่ๆอย่างเดียว
อ่า
เฮ้ยไม่ใช่รูปะวะแบบอยู่ดี
อ๋
เอ
มาแย่แย่อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
เออรู้สึกแบบแม่ง
เขาอาจจะอยากเล่นทางลูกรังก็ได้
ครับผม
จริงๆเขาอาจจะ advance
เออ
อ๋อนิดนึงไม่
เลย เออแก้ทำ
เออ
ไม่อ่ะ
เป็นเสียผิดเออเออ
เอ๊ะ
พี่แต่ถ้าเสียบผิดแล้วว่าเสียบตูดก็ไม่ไหวนะ
เสียบนั่นแหละนั่นแหละเออ
เออ
เออไม่เอาอ่ะ
ขอโฟวิวหน่อย
โฟวิวโฟวิวเล่นทาง
อ๋อ
<laughs>
ลูกรังเล่นทางลูกรัง
เจอหน้าจับเฮ้ยมันบิดก่อน
เออ
บิดก่อนบิดก่อน เออ
ออกมานี่เหลืองเลยอ่ะ
ก้นเธอสวยจังพาไปขุดทอง
อืม ขุดทอง
บินออกมาเทียมไปหมดเลย
เออ
อ่าต่อต่อยังไงต่อนะคำถามเมื่อกี้ก็คือ
เออ
ก็คือว่าถ้าเกิดทำอย่างไร
ให้จับไม่ได้
ให้จับไม่ได้
แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ไง
โหแม่งยากนะ
ยาก
หนึ่งไม่เล้าโลมคือเอาถ้าเป็นคนแบบ เสร็จไว
อืม
เสร็จไวนะแต่ใหญ่มาก
เสร็จไวใหญ่มาก
อ่า
กับอีกคนนึง
เล็กแต่ว่านาน
เล็กแต่นานมาก
โอ้โหไม่มีอะไรที่ดีเลยอ่ะ
ไม่
เออ
ไม่มีมีซ้ายกับขวา
ไม่
ใหญ่ใหญ่แต่เสร็จไวกับเล็กแต่นานเอาใหญ่ก็ได้ใหญ่เสร็จไวก็ได้เพราะว่าไม่ชอบนานนานมากแล้วจากเสียวกลายเป็นเจ็บ
อ๋
อ๋
อืม
อ
อ
โอ้
โอ้โห
ตรงๆไปเลย
โอ้โห
อยู่กับพี่มีเจ็บแน่
จริงเหรอ
ครับผม
ใช่
หุยน่ากลัวจังเลย
เป็นแค่ความคิดเท่านั้นแหละ
อยู่ของผมเสียวจนเกือบเจ็บครับผม
โอ
โอ้
้
เกือบละเกือบแต่ไม่เคยเจ็บ
ไม่ถึงเลยที
เออ
อะไรเนี่ยรายการนี้เนี่ย
โอ้
จันลงใจเกิน
ผมว่าคำถามจาก
อย
Facebook นั่นแหละครับ
ากทราบว่าผู้หญิงส่วนใหญ่มองว่าจุดเสียวของผู้ชายคือส่วนไหน
อ๋อ
หัวนมหนึ่ง
โอ้ไม่
ไม่
คุณเข้าใจผิดแล้ว
จริงป่ะเฮ้ยบางคน
ผมเป็นที่จักรจี้ที่สุด
ใช่มันไม่เสียว
จริงเหรอบางคนชอบบางคนเสียวมากเลยนะ
มันเสียวเกินไป
อ๋อมันเสียวเกินไป
อย่างของพี่ไก่หินเนี่ยนะ
ครับ
เอก
แต่ปุ๊บหดเลยทันที
มันจับไม่ได้เลยอ่ะมันจะแบบเหมือน
จริงเหรอบาจี้ป่ะ
มันเหมือนเอานิ้วมาแหย่ตีนอ่ะเออ
<laughs>
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรของมึง
อ๋อเหรอ
หยุดหยุดหยุด
เฮ้ยแต่บางคนชอบมากเลยนะแบบ
ไม่ได้ไม่ได้
ที่ผ่านมาน่ะเหรอ
เออแบบว่า
อ๋อ
ให้แตะให้เขี่ยหัวนมให้หน่อยไม่งั้นไม่เสร็จ
โอ้โหแม่ง อ่ะต่อดีกว่า
เออ
ผมเริ่มรับคำถามพวกนี้ไม่ได้เท่าไหร่
<laughs>
น่าเกลียด
คุณรับคำถามไม่ได้หรือคุณรับคำตอบไม่ได้ครับผม
เออนั่น
คำถามมาจาก Facebook แต่ไอคนตอบเนี่ย
อืม
ใช้ได้เลยชอบ
ผมว่าที่หูที่อะไรยังเสียวกว่า
ที่หูเฮ้ยแต่บางคนไม่ชอบแบบอย่างตูนอะไม่ชอบเพราะอะไรเลยว่ามันไม่ได้เสียแต่มันน้ำลายอะมันเยอะ
เออ
อ๋อ
อีมันอีอีอะ
หรือไม่ก็ไปตรงจุดนั้นเลยดีกว่า
ครับผม
ตรงนั้นเลย
ใช่ใช่
ครับ
อืม
หมายถึงจักรแล
จักรแล
ครับผม
ไป
จักรแลเปียกอีก
ครับผมถ้าคู่นอนของคุณขอเข้าประตูหลัง
นั่นไงอ่าอ่า
<laughs>
<laughs> คุณ
อ่า
no
จะยอมไหม
ไม่
รักมากเลยรักมาก
ไม่เอา รักมากก็ไม่เอา
ไม่ได้เลย
แบบมึงแม่งโรคจิตแล้วเนี่ย
อืม
ไม่เอาอ่ะเจ็บตูดพี่ขนาดเราอึแข็งเรายังเจ็บตูดเลย
อ่าอ่าอ่า
ไม่เอาไม่เอา
น้อง เราขอ โฟวิวหน่อยขุดทองวันนี้
รักมากเลยนะ
อยากจะรู้ว่าทองก้อนหรือว่าทองคำเปลว
แต่ว่าแปลว่าถ้าเกิดใครมาขอเนี่ยเราจะคิดไว้ก่อนว่าโรคจิต
มันต้องจิตอยู่แล้วแหละแม่งมีข้างหน้าไปเอาข้างหลังทำไมอ่ะ
อ่า อืม
เออ ไม่เอา
แล้วถ้าเกิดรักมากเป็นแฟนกันแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเหมือนกัน
เลิกไหม
มีนะมีได้เลยนะถ้าเลิกได้เลยนะถ้าแบบจะเอาให้ได้แล้วเอา
ทำให้คิดถึงไอ้นิทานเรื่องหนึ่งนะที่เราเคยเล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปหาหมอเป็นไข้
เออ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปถึงหมอก็บอกเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้อง วัดประหลอด
เออ
เอาประหลอดเนี่ยยัดเพื่อวัดอุณหภูมิที่ก้นคุณหน่อยนะ
ครับ
ผู้หญิงบอกอ๋อได้ค่ะแต่หนูอายปิดไฟได้ไหมได้ปั๊บ
อืม
ปิดไฟปั๊บหมอก็ยัดประหลอดผู้หญิงก็ร้องเลย โอ้ยหมอคะไอเนี่ยมันไม่ใช่ก้นนะคะมันข้างหน้าหมอก็บอกไม่ต้องตกใจที่หมอยัดก็ไม่ใช่ประหลอดเหมือนกัน
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อย
เสร็จหมอ
เออ เข็มหนังเข็มหนัง
เสร็จหมอ
เข็มหนัง
เอ
เข็มหนัง
อ
ต่อต่อต่อ
อืมต่อต่อ
หมอตรวจแล้วหมอเกิดอารมณ์
จำไปเล่าให้เพื่อนๆฟังได้
ครับผม ไอ้นี่เมมคืนนี้เลย
เมมเลยเมม
เออ
สำหรับคุณเซ็กทอยสำคัญต่อชีวิตคุณมากน้อยแค่ไหน
อุ้ยมาก
มีไหมมีไหม
มีไหม
อุ้ยเต็ม
เอาเยี่ยม
มีแบบสองไข่มีลิ้นสวรรค์มี
อ่า ลิ้นสวรรค์
ลิ้นสวรรค์เป็นยังไง
เป็นไง
คือมัน adapt จากลิ้นคนเนี่ยแหละค่ะที่ญี่ปุ่นมัน
เอาละ
อ่า
ขายเพื่อนซื้อมาฝาก
กดแล้วลิ้นมันก็ตวัด
เออ
เนี่ย
ต้องใส่เจลนิดนึงนะ
อ๋อ
ฟินเลย
จริงมะ
จริง
อุ้ยไม่เคยลองเลยอ่ะ
ขึ้นนิดนิดเลย
แล้วดิวโดอ่ะดิวโดยักษ์อ่ะดิวโดยักษ์
ดิวโดไม่กล้าใช้
<laughs>
ไม่กล้าใช้เหรอ
ไม่กล้าใช้เพราะว่าอะไรว่ากลัวแบบน้องน้องชิมี่ของเราจะแบบ
อ๋อจะพัง
พิวไม่เอารักษารักษา
อ๋อ
จากที่ชอบผู้หญิงคนนี้
กลายเป็นเกียร์
ครับ
ตอนนี้ผมเริ่มกลัวเธอ
เออ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย sex toy เนี่ยมันเลอะเทอะมากเลยนะ
ครับ ครับ
ไอ้ลิ้นสวรรค์ของหนูเนี่ย
อ่ะ
พี่เคยไปเจอเป็นแบบลิ้นมิกกี้เมาส์
อุ้ย
มันเป็นมิกกี้เมาส์อ่ะเหมือนมันทรงมันคล้ายๆกับพัดลมบ้านเราอ่ะที่
เออ
อืม
อันเล็กๆอ่ะเปิดแล้วเป็นมิกกี้เมาส์เลยนะแล้วมิกกี้เมาส์มันแลบลิ้นออกมา
อุ้ย
แล้วพอมึงเปิดลิ้นมิกกี้เมาส์ก็เลียเลย
<laughs>
นี่เลยนะรัวแบบรัวยิกเลยอ่ะเออโอ้โห
เออ คราวหน้าไปซื้อมาฝาก2 อัน
มันสงสัยมันทำให้ผู้หญิงสามารถซื้อเพื่อความขำได้ไงแต่
เออ
อืมมันอาจจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะ เอาไปใช้งานจริง
เอ
เออ
อ
อืม
เดี๋ยวซื้อมาฝากผม2 อัน
เอออ่ะ
เดี๋ยวได้ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเผื่อโดนนั้นดักไปด้วย
โอเค
โดนันดักอ่ะตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อกับรายการ Dude Sweet
ครับ
อ่า
อ่า
เราก็โอเคโอเคไม่ว่ากันแต่คือแม่เราไม่อยู่ไงแม่เราไปต่างประเทศเราก็แบบโอเคไม่ว่ากันเอาวันนี้ขออังกฤษ
อ่า อ๋อ อ๋อ
yeah yeah oh yeah oh coming coming yeah yeah
อ๋อ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์